สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โกดังเจ๊ฝนตลาดโรงเกลือค่ะ จะมา test เปิดมัดใหญ่อเมริกานะคะ รุ่นนี้ประมาณ 200-300 กิโลค่ะ เป็นงานนอกเลยนะ อยู่ไกลๆหน่อย งานแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถมาดูได้นะ มาดูของที่โรงเกลือได้เลยค่ะ เบอร์ฝนนะคะ เมมเบอร์แล้วขึ้นไลน์เลยค่ะที่ 0874890044 ค่ะ เดี๋ยวลองไปดูข้างในนะคะว่า มีงานสไตล์ไหนบ้าง นี่นะคะ อ้าวซันลี่ออกมาแล้วค่ะ ซันลี่ออกมาแล้ว ก็คือสดสดร้อนๆเลยนะลูกค้า อันนี้คือเปิดงานสดเลยนะคะ เดี๋ยวลองออกมาให้เจ๊ดูเนาะ ของเล่นเสริมอะไรก็มีนะพี่ สวยมากเลย ตัวแรตัวอะไรก็มีในนี้นะคะ ลูกค้าไปคัดได้เลยค่ะ ไปคัดเองได้เลย ถ้าเกิดลูกค้ามาเอาเองนะ ก็คือมาเลือกมัดแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะให้ส่งไปนะ ฝน จะแบ่งได้ประมาณ4กระสอบอะค่ะพี่ เนาะ งานสวยค่ะ ซักน้อยมากๆเนาะ เดี๋ยวจะ แผ่ให้ดูเลย แผ่ให้ดูเลยค่ะ ให้ทีมช่วยทำให้ดูเลยนะคะ บิวแบร์ก็มีนะคะ TY มาแล้วค่ะ สวยมากนะคะ มาลี ออกลิขสิทธิ์ปนพวกขนนุ่มนะคะ ปนพวกขนนุ่ม น่ารักก็มีนะคะ นี่นะคะ มีเปื้อนนะ มีเปื้อนบ้างนะ บางตัวก็คือเป็นงานโลช็อปเลยค่ะ มีเปื้อนด้วย อุ้ยพี่ไอ้วินเทจสวยมาก ดูเลยพี่ ดิสนีย์แบบนี้ก็มาค่ะ นี่นะคะ สวยๆค่ะ โห นี่ค่ะ วินเทจมาแล้ว ตาโตตัวใหญ่อะชัดโชว์ให้เจ๊นะ ตาโตตัวใหญ่ โอเคจ้ะ ดูเลยค่ะ มีงานทุกแบบทุกสไตล์นะคะ ทุกแบบทุกสไตล์เลย หน้ายางก็มีนะ หมอนก็มีค่ะ งานหมอน เฮียค่ะ เดี๋ยวเฮียถือกล้องให้หมวยหน่อย เดี๋ยวหมวยช่วยโชว์ของให้ดู ใครสนใจนะลูกค้าดูตัวอย่างงานเลยนะ สวยจริงๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ ใกล้เทศกาลแล้ว อันนี้เอาไปต้มน้ำร้อนนะคะ เอาไปต้มน้ำร้อนนะคะ ให้ดูบิวแบร์พี่ไอ้ มาดูมาดูมาดูเนี่ย นี่ค่ะ หมอน นี่เฮีย ลูกชายค่ะ สนใจนะคะลูกค้าค่ะสามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าจองได้เลยนะคะที่ 0874890044 ค่ะฝนอยู่โรงเกลือจังหวัดสระแก้วนะคะ งานแบบนี้ก็มีไปซักทำความสะอาดเองด้วยนะยกตัวอย่างนะคะ มีเปื้อนแบบนี้ ไปซักเองเลยค่ะ ไปซักเองได้เลย นี่นะคะ บิ้วงานเก่าๆก็มานะคะ ของเล่นเสริมนะคะ สภาพใหม่ๆอ่ะลูกค้าค่ะ วินเทจมาค่ะ งานใหม่ห้อยป้ายก็มานะ งานใหม่ห้อยป้ายในแพ็คค่ะ มีอะไร Pink Panther ใส่ชุดด้วย นี่นะคะ โลช็อปมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโทนะคะ ตั้งแต่ไซส์พวงกุญแจจนถึงไซส์ใหญ่ประมาณนี้เนาะ มีใหญ่กว่านี้ไหม ในมัดเห็นไหม เนี่ยค่ะ มินเนี่ยนก็มานะคะ นี่ค่ะ งานเครื่องก็มีนะคะ งานเครื่อง ฟักทอง วินเทจค่ะ วินเทจ นี่ค่ะ หน้ายางงานเครื่องงานเสริมแล้วก็งานตุ๊กตานะคะ ดูสิเฮีย ของเสียแทบไม่เห็นเลยอะค่ะ ของเสียแทบไม่เห็นเลย ชุดแต่งงานก็มีค่ะ นี่
แค่แบบ
แกแบ โอเคค่ะ ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ทวนอีกครั้งนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้เลยที่ 0874890044 ค่ะ อันนี้ก็เป็นงานตัวอย่างนะคะ 1 แบทค่ะ 200 ถึง 300 กิโลค่ะ โอเคค่ะ มา